นะครับซึ่ง สิบหก คันนี้นะครับก็จะเป็นรถ แบบเดียวกันขนาดเดียวกันกับที่ทุกท่านเนี่ยได้เห็นอยู่ข้างหลังนี้ นะครับซึ่งรถไฟฟ้า สิบหก คันนี้นะครับเราจะนำมาใช้ในการให้บริการลูกค้าเนี่ยในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในเมืองเป็นหลักนะก็อยากจะเห็นว่าพื้นที่ที่มีความแออัดของการจราจรนะครับพื้นที่ที่มีมลภาวะเยอะนะพื้นที่ที่มีรถติดมีการปล่อยมลภาวะสูงนะครับเราก็นำรถไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปใช้นะครับเพื่อช่วยกันลดมลภาวะให้ได้มากที่สุดนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วรถหนึ่งคันเนี่ยมันสามารถที่จะ ลด carbon emission แล้วช่วยโลกเราเนี่ยได้แค่ไหนนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางเราเองเนี่ยได้ทำการคำนวณง่ายๆครับว่ารถหนึ่งคันเนี่ยนะครับเท่ากับการลด การปล่อย carbon emission เนี่ยจำนวนถึง หนึ่งพัน เป็นจำนวนของต้นไม้เนี่ย หนึ่งพัน ต้นต่อปี นะครับ หนึ่งพัน ต้นต่อปีนะครับ สิบหก สิบหก คันเนี่ยก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ต้นต่อปี ต่อปีนะครับลองนึกภาพดูว่าเราต้องปลูกต้นไม้เท่าไหร่ นะครับกว่าจะได้การลด carbon emission เนี่ยเทียบเท่ารถคันนี้หนึ่งคันนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแล้วก็ หลังจากนี้นะครับเราก็มีแผนที่ยังคงที่จะขยาย ขยายกลุ่มรถของเรานะครับให้เป็นให้เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยอย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่งปีนี้นะครับเราก็วางแผนไว้แล้วว่าเราจะมีการนำรถไฟฟ้าเข้ามาทดลองใช้อีกนะครับจำนวนห้าคันด้วยกัน โอเคในส่วนของตัวรถเองนะครับผมก็จะพูดคร่าวๆให้ทุกท่านฟังนะครับว่าสำหรับตัวรถของเราเนี่ยสเปคคร่าวๆของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับการรับน้ำหนักบรรทุกนะครับเห็นรถเล็กๆแบบแบบนี้นะครับแต่รถคันนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดหก ตัน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับรถที่มีปริมาตรบรรทุกนะครับในปริมาตรที่เท่ากับประมาณสี่ลูกบาศก์เมตรด้วยกันนะครับถือว่าบรรทุกได้หนักมากนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะครับ หนึ่งจุดหก ตันเนี่ยถ้าทุกท่านจะมองเห็นภาพอีกว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับเทียบเท่ากับกล่องรองเท้าแล้วครับหกร้อยสี่สิบกล่อง นะครับสามารถที่จะบรรทุกได้โดยใช้รถคันนี้ นะครับแล้วก็ นอกเหนือจากการบรรทุกหนักแล้วนะครับรถคันนี้ยังมีประสิทธิภาพที่ดีมากนะครับในการวิ่งเพราะว่าระยะทางที่ทุกท่านเห็นนะครับรถคันนี้สามารถวิ่งได้ระยะทางยาวมากนะครับคือ
กับท่านผู้ แทนหน่วยงานต่างๆเพิ่มเติม กราบเรียนอย่างนี้ครับว่าพรบพรกเนี่ยเมื่อมีเมื่อใช้แล้วพรกมีผล
สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร นะครับ จากการชาร์จเนี่ย ใช้เวลาแค่แปดชั่วโมง นะครับจะเห็นว่ารถ
ซึ่งอิทธิพลต่างๆเนี่ย
รถรุ่นนี้เป็นรถที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูงมาก
เช่น เรื่องของ
ทั้งการรับน้ำหนักบรรทุกนะครับระยะทางในการวิ่งนะครับแล้วก็การชาร์จที่ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยสั้นมาก
การเปิดบัญชีม้าตามเรื่อง